วันนี้มาบอกเคล็ดลับนะสำหรับผู้ที่บูชาวัตถุมงคลทางด้านการมีเสน่ห์มหาเสน่ห์เรียกจิตไปแล้วเนี่ยแล้วอาจจะยังมีข้อสงสัยบางประการนะอาจารย์รวบรวมสิ่งที่พวกเราสงสัยแล้วก็เคล็ดลับมาบอกกับพวกเราเริ่มจากตระกูลแรกตระกูลของการใช้ตะกรุดที่มีลักษณะเรียกทรัพย์ ตะกรุดที่มีลักษณะเรียกจิต ซึ่งเรียกได้ทั้งสองอย่าง เวลาที่ใช้ตะกรุดโยนีเนี่ยนะอ่ะตะกรุดโยนีใครที่ได้แบบนี้นะ บางทีก็ดอกเล็กบ้างใหญ่บ้างเพราะว่าทำด้วยมือทุกชิ้นแต่ว่าตะกรุดโยนีเนี่ยเราอ่ะให้รู้เลยว่าใช้ได้เรียกทรัพย์และเรียกจิตเพราะอะไรเพราะคนเราเวลาที่จิตใจมันอยู่กับเราแล้วเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหัวจิตหัวใจก็มาได้หมดวิธีการคือ กลางวัน ตอนที่เราอ่ะ อยู่ใช้ชีวิตปกตินะแล้วก็พกพาอาจจะไปเลี่ยมใส่กรอบหรือแล้วแต่สะดวกพกตรงไหนก็ได้พกต่ำพกสูงไม่มีเสื่อมนะตะกรุดโยนีนะเป็นตะกรุดที่ทำให้มีมหาเสน่ห์อย่างแรงเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีผู้คนที่ห้อมล้อมลุมล้อมยิ่งเป็น โยนีแบบ โยนีแปดทิศเก้าโยนีแปดทิศก็จะแรงมากแต่อันนี้โยนีเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่งบเบาๆแต่ว่าต้องการของแรง แล้วเวลาที่ก่อนนอนเนี่ยก็สามารถวางไว้ใต้หมอนเพื่อทำให้คนที่เราอะนะรักเราคิดถึงให้เขาคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาก็ได้ส่วนใครที่เน้นเรื่องแรงๆไปเลย ก็ใช้ลักษณะของตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาแต่เสน่ห์หน้าหมาที่อาจารย์เอามาให้ดูวันนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์หน้าหมาแบบพิเศษเลยนะอ่ะให้ดูเสน่ห์หน้าหมาเรียกว่าเสน่ห์หน้าหมาทลายชูกล่าวคือข้างในเนี้ยจะมียัน นะ จะห่อหุ้มด้วยพยัญแม่โยนีส่วนด้านในเนี้ยจะมีทั้งมวลสารแล้วก็ของสำคัญหลายๆอย่างที่ทำให้ กันคนที่เป็นลักษณะของมือที่สามออกไปเสน่ห์หน้าหมาทลายชูเนี่ยใช้ลักษณะเดียวกันแต่ว่าจะแรงมากที่สุดตอนที่เราเนี่ยนะเอาตะกรุดนี้เนี่ยวางไว้ใต้หมอนแล้วนึกถึงคนที่เรารักบางทีคนเขาปล่อยปละละเลยเราไปใช่ไหมบางทีคนเขานอกลู่นอกทางหรือไปอยู่กับกิ๊กอยู่กับคนที่เป็นชู้อย่างเงี้ยถ้าลักษณะของตะกรุด เสน่ห์หน้าหมาแล้วก็เป็นทลายชู้แบบนี้ก็จะทำให้คนที่เป็นมือที่สามนะออกไปจากชีวิตถ้าเรากับคนรักมีวาสนาต่อกันอยู่เนี่ยคนที่สามก็จะกระเด็นกระดอนออกไปนี่คือตะกรุดที่ใช้เรียกเรียกจิตนะนะตอนกลางวันไม่ต้องพกพา ใช้ตอนกลางคืนวางไว้ใต้หมอนนึกถึงหน้า คนที่เป็นเป้าหมายคนที่เรารักแล้ว ลักษณะของคนที่เป็นมือที่สามก็จะค่อยๆมาลายหายไป ส่วนใคร ที่เน้นเลยในการใช้น้ำมัน แรงๆเช่นอ่ะน้ำมันพยากามาซึ่งเป็นน้ำมันที่แรงที่สุดของเราตอนนี้ ลักษณะเป็นน้ำมันนะหรือบางคนบอกเป็นสีผึ้ง อ่ะสีผึ้งอันนี้อาจารย์เอาของแรงๆมาแนะนำได้ไหมสีผึ้งพายดอกทองหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตลับเป็นไม้แล้วฝาก็จะมียันเรียกจิต เวลาที่ใช้น้ำมันหรือสีผึ้งใช้เหมือนกันนะอันนี้อาจารย์ sample ให้ดูอ่ะสมมติว่าเราเปิดสีผึ้งพายดอกทองมาแล้วเนี่ยข้างในอาจจะมีมวลสารสีผึ้งใช่ไหมมีเม็ดยาแฝดมีรากราคะคือว่านดอกทองรากราคะเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเราก็แต้มใช่ไหมเราจานแต้มมานิดเดียวนะเราก็จะเห็นเป็นเนื้อสีผึ้งเลยใช่ไหม ทาที่หน้าอกตรงบริเวณหัวใจ เพราะทำให้คนน่ะที่เราอ่ะแต้มทาแล้วนึกถึงหน้าเขาอะคิดถึง แล้วทาที่หน้าท้องหน้าท้องเนี่ยเป็นจุดที่ใกล้เครื่องเพศมันจะทำให้เขาเกิดอารมณ์พิศวาสเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าวันไหนเรามีโอกาส แต้มที่หน้าอกหน้าท้องของเรานะไม่ต้องไปแต้มคนอื่นนะบางคนบอกไปดูหนังมาไปแต้มเขาไม่ใช่ก็คือ ลักษณะสีผึ้งที่อาจารย์สร้างเนี่ยแต้มที่ไหนมีเสน่ห์ที่นั่น ถ้าแต้ม ที่เขาอ่ะเราไปหลงเขา <laughs> แต้มที่เราเขามาหลงเราดังนั้นเราอ่ะจะต้องใช้สีผึ้ง อะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้อาจารย์แนะนำสีผึ้งแรงๆคือสีผึ้งพลายดอกทองเนี่ยแต้ม ที่หน้าอกกับหน้าท้องเราตอนที่เรานึกถึงหน้าใครตอนที่แต้มจะมีผลมากเป็นพิเศษแต่ถ้าขณะที่เราแต้มอย่างเงี้ย เราไม่ได้นึกถึงหน้าใครเลยแต้มเข้าไปเนี่ยมหาเสน่ห์ก็จะเกิดขึ้นวนเวียนตัวเรา ไม่หยุดไม่หย่อนดังนั้นเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนคนก็จะ ลุมล้อมห้อมล้อมหรือมองหรือเล็งเราอยู่แล้วอะอย่างเป็นธรรมชาติเป็นคนที่เสน่ห์แรงขึ้นมาดังนั้นไม่ว่าจะเป็นย้ำอีกทีนะ น้ำมันจะเป็นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ที่ออกฤทธิ์ทางด้านเสน่ห์เช่นอันนี้อาจารย์นำมาให้ดูน้ำมันพญากามาขวดคูซึ่งแรงที่สุดหรือสีผึ้งอ่ะสีผึ้งที่แรงมากๆคือสีผึ้งพาดอกทองอย่างเงี้ยหรือว่าน้ำมันสีผึ้งชิ้นไหนก็แล้วแต่ถ้าใช้ทางเสน่ห์แต้มหน้าอกกับหน้าท้องเออส่วนตะกรุดย้ำอีกทีนึงถ้าเป็นตะกรุดโยนี ก็ใช้พกพาตอนกลางวันแล้วกลางคืนวางใต้หมอนมีฤทธิ์มีแรงทำให้มีเสน่ห์คนทั่วไปถ้านึกถึงหน้าคนที่เรารักก็คิดถึงระดับหนึ่งแต่ถ้าแรงที่สุดแล้วก็กันมือที่สามไปด้วยตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาทลายชูแบบนี้นะก็เลือกได้ตามที่ทุกคนชอบก็หวังว่าเคล็ดลับนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนถ้าใครที่อยากรู้เคล็ดลับนี้หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรอีกก็ติดตามในกลุ่มของลูกศิษย์มหามนตราอาจารย์จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ